คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัว สร้างกุศลอุทิศให้กับนสสิริสุดาสุขถาวรากร ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้า สัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณวันชัยคุณวลิดาสุขถาวรากรและครอบครัวพร้อมทั้งนสสิริสุดาสุขถาวรากร จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสมบัติคุณกัญญารัตน์ศรีรังกูลรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณสมบัติคุณกัญญารัตน์ศรีรังกูลกันในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
นะ เป็นหลักไวยากรณ์ของบาลีกายานุปัสสนาเนี่ยมันมาจากคำว่ากายบวกด้วยอนุบวกด้วยปัสสนา เนี่ยมันจะต้องเข้าใจบรรทัดสี่สอง ว่ากายนั้นหมายถึงประชุมของหมวดธัมมะ สิบสี่ข้อ อนุก็แปลว่าตาม ปัสสนานี่แปลว่ารู้ ก็หมายความว่าเอาสิบสี่ข้อเนี่ยข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยมาตามรู้นี่คือความหมายคำว่ากายานุปัสสนาสติ คือสติไประลึกที่กาย ข้อใดข้อหนึ่งปัฏฐานมันหมายถึงว่าข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยเป็นที่ตั้งของสติ จึงได้ชื่อว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานท่านทั้งหลายครับ ความข้อนี้เรายังจะต้องเรียนกันอีก เมื่อถึงคัมภีร์ทีฆนิกาย ปาติกวรรค ผมจะยกบาลีมาให้ท่านเห็น ว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร และผมจะยกภาษาไทยที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก เขาแปลกันไว้ว่าอย่างไร และเราก็จะได้รู้ว่าโอ้ นะโอ้ ส่วนอื่นท่านก็ต่อเอาเองนะ <laughs> ท่านก็ต่อเองว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ นะครับเรามีหลักฐาน จากนั้นผมจึงบอกกับเราท่านสลายเนี่ยเรียนธรรมะเอาบาลีเป็นหลักอย่าเอาภาษาไทยเป็นหลัก นะแต่ว่าธรรมะ ในเมืองไทย ไม่ใช่เอาภาษีเอาไม่ใช่เอาภาษาบาลีเป็นหลักอย่างเดียว เอาภาษาสันสกฤตเป็นหลัก เอาภาษาไทยเป็นหลักอีกด้วย สามหลักเอามาปนกัน ฉะนั้นหลักที่หนึ่งบาลี สิ่งที่ควรเรายึดถือหลักที่สองคือภาษาไทย ส่วนสันสกฤต ช่วยกันเอาออกเถอะนะเพราะเป็นภาษาที่พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้ภิกขุใช้ภาษาสันสกฤตมาทำสังฆกรรม นั่นผมจึงชวนเราท่านทั้งหลายเรียนธรรมะเอาสองภาษานะ ภาษาบาลีเป็นหลัก กับภาษาไทย เมื่อบาลีว่ากาย ภาษาไทยก็มีคำว่ากายเอามาเรียนรู้ซะว่ากายในบาลีหมายถึงที่ประชุม กายในภาษาไทยนั้นหมายถึงร่างกาย อย่าเอามาว่าเหมือนกันไม่ได้ เหมือนกันได้เพียงเสียงออกเหมือนกัน ออกคำว่ากายบาลีก็กายไทยก็กาย นะเหมือนกันตรงนี้เหมือนกันตรงออกเสียงเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนกันที่ความหมาย กายของบาลีหมายถึงที่ประชุม นะฮะกายของภาษาไทยหมายถึงร่างกาย จึงแตกต่างกันนะฮะ เนี่ย ลำบากนะ ลำบากแต่เห็นท่านทั้งหลายทนลำบาก นะทุกอาทิตย์ก็ไม่เห็นท้อถอยนะเต็มห้องกันทุกอาทิตย์ แสดงว่าทนได้นะ ทนได้ มีคนก็ทนไม่ได้เยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วครับทนไม่ได้บ้างหรือเปล่า ทนไม่ได้ก็เขียนจดหมายประท้วงมาในคำที่ท่านเห็นว่าฉันทนไม่ได้ เขียนมาเถอะ และเราจะได้รู้ว่าท่านทนไม่ได้เพราะอะไรนะอย่างที่ผมเล่ามาแล้วเนี่ยทนไม่ได้เพราะ มันกระเทือนบรรพบุรุษเคารพนับถือกันมาอาจารย์ไม่น่าเอามาพูดนะ กลัวกลัวอะไรรู้เปล่า เอ่อกลัวกลัวความรู้ผิดเห็นผิดจะหลุดลอยไป มั่นคงสิครับนะมั่นคงในพระรัตนตรัยซะ เรา กล่าวอะไรไว้ครับ ฮะ พุทธังสรณังคัจฉามิเมื่อกี้นะใช่ไหมฮะนะข้าพเจ้าขอเคารพนับถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะนะฮะ ข้าพเจ้าขอเคารพนับถือ พระธัมมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ เมื่อไม่มีในคำสอนของพระพุทธเจ้า นะเราจะให้มีได้ยังไงนะครับพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้เลยนะ ไม่มีนะฮะที่จะพยากรณ์ว่ากวนอิมจะเป็นพระโพธิสัตว์ได้ตรัสรู้ในการข้างหน้านี้ไม่มีนะครับ พอพูดตอนนี้ปุ๊บแล้วกระเทือนสางทันที <laughs> เอ่ออีกหลายอย่างนะครับแม้แต่คำว่าธัมมะก็กระเทือนสางกัน ผมยอมให้กระเทือน นะเพราะกระเทือนแล้วจะได้หลุดออกไปจากวงจรชีวิตเราซะ และเราก็จะได้มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะอย่างที่เราได้ปฏิญาณไว้มีธัมมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะอย่างที่เราปฏิญาณไว้มีพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะที่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้นะครับ เมื่อเช้ามีคำถามมา พระกับเณรต่อยกัน <laughs> ท่านผู้ชมก็ ถามมาว่าพระกับเณรต่อยกันเนี่ย มันทำให้เนื้อนาบุญนะรู้สึกกระเทือนนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเนื้อนาบุญนั่นคือโสดาบันสกทาคานาคาอรหันต์นะหมายถึงอริยบุคคลนะ นะและที่ต่อยกันนั่นก็ไม่ใช่พระไม่ใช่เณรนะครับ นะไปบอกเป็นพระเป็นเณรปุ๊บพระทั้งทั่วประเทศทั้งพระทั้งเณรก็แสนกว่าสามแสนกว่า กระเทือนนะครับ จะกระเทือนนะครับฉะนั้นเราต้องช่วยกัน ช่วยกันรักษาคำว่าพระรักษาคำว่าเณรไว้ ถ้าจะพูดออกอากาศก็ควรจะพูดว่าอารัชีมันต่อยกัน <laughs> นะใช่ไหมครับนั่นจะไม่กระเทือนเลยทั้งพระทั้งเณรจะได้เออคนกูไม่ใช่พวกกู <laughs> พวกอารัชีมัน <laughs> และยังห่มผ้าเหลืองอยู่แล้วก็ทำใจนี่นี่อารัชีเนี่ยไม่ใช่พระแล้วก็ไม่ใส่บาตรไม่สนับสนุนซะและไม่เป็นบาปนะครับ ไม่เป็นบาปนะครับอย่ากลัวอ้าวท่านยังเป็นพระอยู่เนี่ยเราไม่ใส่บาตรแล้วก็เป็นบาปไม่ใช่เลยนะครับ การสนับสนุนอลัชชีสิครับไม่ได้บุญด้วยนะฮะและเป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยเห็นผิดนะครับและก็เข้าใจผิดฉะนั้นเราต้อง แกะ อ่าแกะเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปซะ อย่าไปผูกพันกับมัน แล้วช่วยกันรักษาสิ่งที่ดีไว้ พระนี่แปลว่าผู้ประเสริฐนะ เณรก็แปลว่าหน่อเนื้อของผู้ประเสริฐ อ่ามี มีภัย พยายามนะฮะแกะออกซะ และใช้ช่วยกันรักษาสิ่งที่ดีๆไว้ พระนี่แปลว่าผู้ประเสริฐ เณรก็คือหน่อเนื้อของผู้ประเสริฐ อย่าไปแปลว่าเณรก็คือลูกพระ เดี๋ยวเข้าใจอีกผิดอีกเอาเณรเป็นลูกพระก็แสดงพระก็มีเมียด้วย <laughs> ไม่ใช่นะครับนะ อ้าววกกลับมานะไปถึงไหนแล้วแต่ต้องวกกลับมาที่เดิมให้ได้ นั่นคือเรื่องของขันธ์ห้า เรื่องของรูปนาม จะให้พ้นทุกข์ได้ก็ต้องเอาทุกข์มาตามรู้ ทุกข์ในที่นี้หมายถึงขันธ์ห้าหมายถึงรูปนามนะครับ ตกลงคำสอนของพระเจ้าเราได้เรียนมาแล้ว นะ แต่เพื่อกันลืมนะฮะ และกลัวจะต่อไม่ติด ก็เลยมาดูว่าอนุปัสสนาคืออะไรครับ นะ บางท่านเพิ่งมาวันนี้บางท่านเพิ่งเปิดจอ <laughs> เปิดเครื่องชมรายการกันวันนี้ก็ทบทวนซะว่าอนุปัสสนาคืออะไร อย่าเพิ่งเรียนวิปัสสนานะฮะ พระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงเรื่องวิปัสสนาไว้ใน มหาสติปัฏฐานสูตร พระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องอนุปัสสนาไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร อนุปัสสนาเนี่ยพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ใน มหาสติปัฏฐานสูตรมีถึงสี่อนุ ผมเคยพูด เคยพูดว่า พระเจ้าอโศกมหาราชมีอนุเท่าไหร่ครับ นะ อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันนาง พระเจ้าอโศกนะฮะ แล้วพระเจ้ามีอนุเท่าไหร่ครับ <laughs> งงเต็กเลย พระพุทธเจ้ามีอนุสี่นะครับ คือคำสอนพระเจ้า คืออนุปัสสนาในกาย อนุปัสสนาในเวทนาอนุปัสสนาในจิตอนุปัสสนาในธัมมะ <laughs> เนี่ยพระเจ้ามีอนุสี่ อยู่ในคำสอนสี่ประการ ประการแรกคือกายานุปัสสนา ประการที่สองคือเวทนานุปัสสนา ประการที่สามคือจิตตานุปัสสนาประการที่สี่คือธัมมานุปัสสนา คงไม่ประท้วงผมนะครับว่าทำไม ดึงพระพุทธเจ้ามาเกี่ยวข้องกับอนุ เพราะพระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องอนุไว้สี่ใช่ไหมครับ นั่นคืออนุปัสสนาอนุคืออะไร เนี่ยอนุแปลว่าตาม นะฮะอนุเนี่ยแปลว่าตามปัสสนานี่แปลว่ารู้ดังนั้นอนุปัสสนาจึงแปลว่าตามรู้ แต่ว่าในพระไตรปิฎก แปลว่าพิจารณา กายานุปัสสนา ก็แปลว่าพิจารณากาย แต่ผมมาดูรูปศัพท์บาลีแล้วเนี่ย กายานุปัสสนาไม่ได้แปลว่าพิจารณานะ กายานี่หมายถึงหมวดของธัมมะ ซึ่งมีอยู่เท่าไหร่คะสิบสี่ อนุแปลว่าตามปัสสนาแปลว่ารู้ก็หมายความว่า เอาธัมมะสิบสี่ข้อนั้นข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยมาตามรู้ ถ้าอย่างนี้ ชัดเจนไหมครับ พิจารณากับอนุปัสสนาไม่เหมือนกันนะครับพิจารณาเนี่ยเป็นภาษาไทย ที่จะต้องทบทวนแล้วทบทวนอีกการทบทวนคืออดีตอนาคตปัจจุบันนี่เป็นยังไง แต่อนุปัสสนานี่ตามรู้ไปไม่เกี่ยวข้องกับอดีตไม่ต้องเกี่ยวข้องอนาคตเกี่ยวข้องกับปัจจุบันนะครับ ต่างกันตรงนี้นะฮะพิจารณาเนี่ยเอาอดีตอนาคตมารวมกัน พิจารณาทบทวนแล้วทบทวนอีกอนาคตจะเป็นยังไงปัจจุบันอดีตเป็นไงปัจจุบันนี้เป็นไงที่การพิจารณานะฮะ นั่นก็คือการหาข้อมูลด้วยการพิจารณา นี่ครับ พิจารณา ส่วนอนุปัสสนานั่นคือตามรู้ตามรู้ก็คือจะต้องมีสิ่งที่ตามรู้ สิ่งที่ตามรู้นั่นคือกาย สิ่งที่ตามรู้นั่นคือกายกายมีสิบสี่ข้อเอาข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยมาตามรู้ เมื่อตามรู้ไปตามรู้ไปตามรู้เนี่ยไม่เอาอดีตอนาคตมาปนนะฮะเอาปัจจุบันที่กำลังมีอยู่ ดังนั้นเมื่อตามรู้ไปก็จะเห็นความเป็นจริงมากขึ้นมากขึ้นการตามรู้อย่างไม่ลดละการตามรู้เห็นความเป็นจริงในปัจจุบันนั้นอย่างไม่ปล่อยวางตรงนี้แหละเรียกว่าภาวนา ภาวนาไม่ได้หมายความว่าต้องทำปากหมุบหมิบหมุบหมิบหรือจะต้องมีคาถาภาวนาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้น เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องโดยเหตุผล เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระพุทธเจ้าให้หลักไว้เป็นแม่บทก็คือ ทุกขะอริยสัจจะ เป็นปริญญากิจ เป็นกิจที่จะต้องทำให้ปัญญาเกิด ปริญญากิจคือ ทำให้ปัญญาเกิด ธุรกิจทำให้กำไรเกิด มีใครทำธุรกิจบ้างครับ กิจก็คือการงาน ธุรกิจก็หมายถึงว่าการงานที่ทำให้เกิดกำไร เกิดผลมากขึ้นมากขึ้นนั่นคือธุรกิจครับ แต่พระพุทธเจ้าสอนให้ทำอะไรครับ ทำปริญญากิจ ปริญญายะเนี่ยคือปัญญา ดังนั้นกิจที่จะต้องทำให้ปัญญาเกิดเนี่ย เรียกกันว่าทำปริญญากิจ ขันธ์ห้าเนี่ย เป็นปริญญากิจเป็นกิจที่ควรรู้ ดังนั้นรู้ขันธ์ห้ามากเท่าไรปัญญาก็เกิดมากขึ้นเท่านั้น นี่รู้ขันธ์ห้ารู้ยากเพราะปัญญาเราน้อย ต้องเอาขันธ์ห้าเนี่ยมาย่อซะให้เหลือสอง คือรูปกับนาม แล้วหาให้เจอก่อนว่ารูปอยู่ตรงไหนนามอยู่ตรงไหนในขณะนั่งอยู่ นั่งอยู่เนี่ยใครนั่ง รูปอยู่ในท่านั่ง และนามอยู่ตรงไหนนามเป็นผู้รู้ว่านั่ง นามเป็นผู้รู้ว่านั่ง สติระลึกอยู่ที่ รูป นามก็รู้ว่าเป็นรูป รูปอยู่ในอาการอย่างไร ก็ให้รู้ชัดในอาการนั้นอย่างนั้นนี่มีบาลีรองรับ แปลเป็นภาษาไทยก็ตั้งกายไว้แล้วในอาการอย่างไร พึงรู้ชัดในอาการนั้นอย่างนั้นรู้ชัดก็คือรู้ตรงตามความเป็นจริง ตรงความเป็นจริงก็คือนี่คือรูป นี่คือความเป็นจริง รู้ว่ามันเป็นรูปไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา นี่คือ ปริญญากิจ กิจที่ทำให้ปัญญาเกิดทำอย่างนี้ครับ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้มั่นใจได้เลยครับว่าเราทำไม่ผิด จากคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะเรามีคำสอนของเจ้าเนี่ยเป็นที่เกาะ สติ ทำยังไง ปัฏฐานคืออะไร กายะคืออะไร ใช่ไหมอนุคืออะไรปัสสนาคืออะไรเอาตรงเนี้ยมารวมกันซะก่อน แล้วมารวมกันแล้วก็ กายานุปัสสนา ก็แปลว่าตามรู้แจ้ง ตามรู้แจ้ง ตามรู้แจ้งเป็นอะไรกายไง ตามรู้แจ้งกายนะ นะตามรู้แจ้งกาย นะฮะ ตามรู้แจ้งกายการตามรู้ว่าเป็นรูป การตามรู้ว่าเป็นนาม รู้ว่าเป็นรูปเป็นนามตรงตามความเป็นจริงที่พระเจ้าแสดงใน อริยสัจสี่คือทุกขอริยสัจจะนั่นแหละคืออนุปัสสนาภาคปฏิบัติตรงเนี้ย พระเจ้าแสดงเอาไว้เรียบร้อยแล้วในโพธิปักขิยธรรมประการแรกคือสติปัฏฐานสี่ ท่านทั้งหลายครับแต่นั้นสติปัฏฐานสี่กับอริยสัจสี่อริยสัจสี่เป็นแม่บท สติปัฏฐานสี่เป็นสาขาของแม่บท สติปัฏฐานสี่เป็นคำอธิบายของอริยสัจสี่ครับ นั่นการที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานเนี่ย ก็จะต้องเรียนรู้ทุกขอริยสัจจะให้แตกฉาน ทุกขอริยสัจจะในแง่สัจจะญาณอย่างรู้ความเป็นจริงซะก่อน ทุกขอริยสัจจะในแง่ของกิจจญาณว่า จะปฏิบัติต่อทุกขอริยสัจจะอย่างไร ฉะนั้น ขันธ์ห้าท่านทลายครับ ขันธ์ห้าอันประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณย่อซะให้เหลือสองคือรูปกับนาม ตามรู้รูปตามรู้นามนั่นแหละเรียกกันว่าอนุปัสสนา หรือเรียกอีกอย่างนึงว่ากายานุปัสสนานะครับรู้ตามความเป็นจริงที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ เพราะนั้นผมอยากให้เราเนี่ย มีที่เกาะ และไม่ใช่มาเกาะผมนะ มาเกาะผมได้จมกันทั้งคู่เลยนะฮะ เกาะ พระพุทธเจ้า เกาะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นี่แหละครับ ที่เราปฏิญาณว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ที่เราปฏิญาณว่าธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นที่เกาะ นั่นก็ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติสมาธิเรียนรู้เรื่องปฏิบัติสมาธิซะ ปฏิบัติวิปัสสนาก็เรียนรู้เรื่องวิปัสสนาซะ และเราจะได้ไม่ต้องไปเกาะอาจารย์ และเราจะได้ไปจะไปเกาะสำนักและเราก็ไม่ต้องไปเกาะวัด อยู่ที่ไหนก็สามารถเจริญสติปัฏฐานได้ทุกที่ทุกแห่งขอให้เรามีที่เกาะกันเลยกัน อ้าวพอจะเข้าใจแล้วไหม ตอนนี้ ปัญหาเกิดอีกว่าอริยสัจสี่คืออะไร นะ อ่าจำเป็นต้องเรียนนะฮะ ไม่เรียนก็ ไม่รู้ นะไม่เรียนก็ไม่รู้ อันนั้นธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงเนี่ย มีพาดพิงไปถึงไหนเราก็ต้องเรียนให้รู้กันถึงที่นั่นครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าทุกข์ นะคือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ดังนั้นทุกข์ในหลักสูตรนักธรรมชั้นตรีที่เราเรียนกันทุกข์ในหลักสูตรธรรมศึกษาชั้นตรีที่เราเรียนกัน ส่วนทุกข์ที่พระเจ้าทรงแสดงในอริยสัจสี่นั้นชื่อว่าทุกขะ อริยสัจจะนะทุกขอริยสัจจะเนี่ย เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นปริญญยกิจ นะ เป็นปริญญยกิจแปลว่ากิจที่ควรรู้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำกิจที่ควรรู้ให้ได้นะครับ นะกิจที่ควรรู้ ควรรู้อะไรรู้อะไรดีที่สุดอย่างเงี้ย อ่า รู้ทุกข์นะดีที่สุดนะ เสียอย่างเดียวรู้ทุกข์แล้วไม่ได้รับปริญญา รู้ทุกข์แล้วได้ปริญญา อาจจะเข้าใจเข้าใจคลาดเคลื่อนนะฮะ ทุกวันนี้เขาเรียนเพื่อให้ได้รับปริญญากันนะครับ แต่เราเรียนเพื่อให้รู้ปริญญาไม่ได้เรียนเพื่อรับปริญญานะฮะ เรียนรู้ปริญญาเรียนรับปริญญานี่ไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่เหมือนหรอกเรียนรับปริญญานี่ต้องตามใจทบวงนะฮะ ทบวงสั่งให้เรียนอะไรก็ต้องเรียนตามคำสั่งของทบวงนะฮะ เรียนเพื่อรู้ปริญญาเนี่ยไม่ต้องไปตามใจทบวง ทบวงมหาลัย แต่ตามใจใครครับ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เนี่ยเรียนเพื่อให้รู้ปริญญา ดังนั้นกิจที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปริญญากิจนั้นหมายถึงรู้อะไร เป็นกิจที่ควรรู้ ปริญญากิจนะเป็นกิจที่ควรรู้ ดังนั้นเราควรรู้อะไรควรรู้ทุกขะอริยสัจจะครับ นะควรเรียนเรียนรู้ทุกขะอริยสัจจะนะ เพราะฉะนั้นการรู้ว่าเป็นรูป รู้ว่าเป็นนามจึงเท่า
ท่านผู้ฟังที่เคารพค่ะท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้กับนสสิริสุดาสุขถาวรากรครับ แล้วคืนนี้เวลาหมดจะต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสมบัติคุณกัญญารัตน์ศรีรังกูลรับเป็นเจ้าภาพครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณสมบัติคุณกัญญารัตน์ศรีรังกูลกันในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมี แก่คุณวันชัยสุขถาวรากรและครอบครัวแก่คุณสิริสุดาสุขถาวรากร และก็ท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัส
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร
ดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย เหตุและผลทั้งหลายอยู่ในใจกายทุกคน คิดไม่ออก